สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา อัปเดตนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอการตอนฟักทองไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 นะฮะ หลังจากที่เราได้ทำการ ลงคลิปวิดีโอไปนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูนี่เลยนะครับ ฟักทองของเรา ออกรากเต็มเลยนะฮะ อันนี้เป็น ที่ผมได้ ใช้ดินนะฮะในการตอนนะครับ เขาก็จะออกรากเยอะแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้เป็น กล่องเค้กนะครับ เอามาเจาะรูแล้วก็ใส่ดินนะ ตอนให้ดูนะฮะเพื่อที่จะได้เห็นรากได้อย่างชัดเจน ข้างๆกันนะผมก็ได้ทำการตอนไว้เหมือนกันนะครับ จะเป็น ตุ้มแบบนี้นะครับ โดยการใช้ขุยมะพร้าวนะ เดี๋ยวมาดูว่ารากงอก ออกมาแค่ไหนนี่ครับประมาณนี้ตอนนี้ยังไม่เยอะนะฮะ ถ้าเราตอนแบบใช้ตุ้มแบบนี้นะก็ ยังไม่สามารถที่จะตัดได้นะครับผมต้องรอให้ รากของเขา ออกเยอะกว่านี้ก่อนนะครับ ตอนไว้2ตุ้มนะครับ นี่ครับอีกตุ้มหนึ่งนะอยู่ใน ต้นเดียวกันนะครับ นี่ครับรากก็ออกประมาณนี้ ผมก็ยังจะไม่ตัดนะปล่อยให้รากเขาออกเยอะก่อนนะครับ การตอนนะแบบใช้ดินนะผมก็ได้ทำการตอนไว้อีกกระถางหนึ่งนะเป็นกระถางสีดำทรงเตี้ยนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมเดินไปดูนะครับ อันนั้นก็ใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ ตอนไปนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการตอนแบบนี้นะโดยการใช้ดินนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ข้างล่างนะตอนนี้รากของเขาก็ ทะลุแล้วนะครับ นี่นะครับรากของเขาก็ทะลุลงข้างล่างแล้วนะครับอันนี้ก็พร้อมที่จะตัดแล้วก็ไปปลูกแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคุณผู้ชมที่ยังจะไม่ปลูกนะก็สามารถตัดแล้วก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยทำการปลูกนะครับ มีเพื่อนๆคุณผู้ชมนะหลายท่านสงสัยนะในการตอนฟักทอง นะครับ ใช้เวลานานนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าใช้เวลานานนะเป็นเดือนนะครับ อันนี้ไม่ถึงนะประมาณ8 วัน 9 วัน 10 วันนะรากของเขาก็ สามารถ งอกออกมาเยอะแล้วนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ การตอนนะเราจะใช้ดินแบบนี้นะครับ รากของเขาจะค่อนข้างเยอะกว่านะครับ ก็ สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะประมาณนี้ ที่ผมทำการตอนไว้2แบบนะครับโดยใช้ดินแล้วก็ใช้ตุ้มเหมือนกับตอนต้นไม้ทั่วไปนะครับโดยการใช้ขุยมะพร้าวนะครับเพื่อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ ดูกันนะครับว่าการตอนแบบไหนจะให้ รากที่เยอะกว่ารากงอกเยอะกว่านะครับก็ สรุปได้ว่านะเราตอนแบบใช้ดินนะครับ รากจะเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับผมปลูกไม่เยอะปลูกไว้2ต้นนะแล้วผมก็ทำการตอนนะเพื่อที่จะเอาไปปลูกต่อไปนะเขาจะให้ผลผลิตที่ไวมากนะเดี๋ยวผมจะพา ไปดู ลูกของ ฟักทองนะที่อยู่ ตรง ที่เราตอนนะครับนี่ครับที่อยู่กระถางนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะตรงปลายยอดนะเขาจะมี ลูกแล้วนะครับอันนี้เราก็ต้อง รีบเอาเขาไปปลูกนะครับแล้วก็บำรุงนะเพราะว่าลูกของเขา พร้อมที่จะผสมนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะโตแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่พร้อมที่จะปลูกนะครับก็สามารถตัดลูกทิ้งได้นะแต่ผมเสียดายนะผมจะทำการผสมเกสรด้วยนะครับไม่มั่นใจนะเผื่อแมลงเขายังไม่ผสมให้นะครับก็ต้องมาช่วยผสมด้วยนะครับโดยในตอนเช้าๆนะเราจะ ผสมโดยหาเกสรของดอกตัวผู้นะครับมา ผสมให้เขานะ นี่นะครับต้องผสมตอนเช้าๆนะครับเพราะว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะแล้วก็ช่วงเย็นมานะดอกของเขาจะปิดนะจะไม่สามารถผสมได้นะครับตอนเช้าๆแล้วดอกเขาจะ บาน เราก็ต้องคอยสังเกตดูพวกแมลงนะฮะส่วนมากจะเป็นพวกแมลงภู่แล้วก็จะมีผึ้งนะในการช่วยผสมเกสรอันนี้ผมก็ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ก็เลยจะผสมให้เขาด้วยครับ นี่นะครับ แค่เรามีฟักทองนะฮะต้น2ต้นเราก็สามารถขยายเป็นหลายๆต้นได้เลยนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตที่ไวด้วยนะครับไม่ต้องมาลุ้นเพาะเมล็ดกันใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับหลังจากที่ผมได้ทำคลิป EP 1 นะครับในการตอนฟักทองเปรียบเทียบกันไป2แบบนะตอนใส่กระถางใส่ดินแล้วก็ตอนแบบตุ้มใส่ขุยมะพร้าวนะเปรียบเทียบกันดูนะครับบทสรุปก็คือการที่เราตอนนะโดยการใช้ดินนะรากของเขาจะเดินได้ไวกว่าแล้วก็มีรากที่เยอะกว่านะครับอันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับอันนี้ก็ ให้ดูนะครับการติดลูกของเขานะครับตอนนี้ ก็ประมาณนี้แล้วนะครับผมก็ ผสมช่วยด้วยนะครับแล้วก็มีพวกแมลงนะต่างๆมาผสมช่วยด้วยนะครับหลังจากนี้เราก็ต้องคอยรดน้ำให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยคอกนะครับมีฮอร์โมนก็สามารถฉีดได้นะครับอย่าให้ขาดน้ำนะฮะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มจะ มีลูกเริ่มจะติดลูกแล้วนะครับเราก็ต้องดูแลให้ดีหน่อยนะครับรดน้ำอย่าให้ขาดนะครับปุ๋ยนะครับฮอร์โมนอย่าให้ขาดนะเพื่อลูกที่ จะได้สมบูรณ์นะฮะ การไว้ลูกนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆคุณผู้ชมเลยนะครับถ้าใครปลูกลงดินก็สามารถไว้ เยอะๆได้นะถ้าใครปลูกในกระสอบเหมือนผมนะหรือปลูกในภาชนะก็อาจจะไว้ไม่เยอะนะครับ3ลูก4ลูกนะครับประมาณนี้นะ ครับผมอันนี้ก็เป็นบทสรุปนะครับฝากเป็นแนวทางนะให้เพื่อนๆคุณผู้ชมนะที่มีพื้นที่นะครับอยากจะปลูกฟักทองในภาชนะนะครับหรือปลูกแล้วนะครับได้ต้นมาไม่เยอะอยากจะขยายพันธุ์นะครับไว้ปลูกต่อก็ลองเอาวิธีการตอนนะครับเหมือนที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอนะครับให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับแล้วเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับมา สรุปให้เพื่อนๆคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูครับ ครับผมคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆคุณผู้ชมไปก่อนนะฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ